สร้างรายได้จากเนื้อหา
เราถ่ายรูปก็เป็นติตัวนี้
เป็น มันเฮ็ดเป็นหมดน่ะ
ทีละ กดถ่ายที่อันวิดีโอใช่ไหมนี่ โอ วิดีโอบ่
ใช่
โอ้ย
สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับช่องเจเปอร์กันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมแต่งตัวเป็นไดโนเสาร์นะครับ
นี่ เออ เก่ง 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 เก่ง
เดี๋ยวผมจะทำท่าไดโนเสาร์ให้ดูนะ
ไดโนเสาร์ฟันหลอ
ฟัน
มันไปกัดอะไรมา มันถึงฟันหัก
อ่ะ นั่นหนูกินข้าว
ไปแทะกระดูก
เนี่ยมันแทะกระดูกแข็งๆ
ไปแทะกระดูกช้าง
ใช่
ฟันก็เลยหัก
แต่ผมจะทำท่าไดโนเสาร์ให้ดูนะ
มา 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 มันรอแล้ว นั่น นั่น มันรอแล้ว เออ
<laughs> โอเคทุกคน ตอนนี้ผมไม่ได้อยู่บ้านผมนะ ตอนนี้ผมอยู่บ้านยายรัต ยายรัตกับตาไทยนะครับทุกคน
นี่ไงยายรัต
นี่
เอาให้ตาด้วย ให้ตาด้วย
หนู เมื่อกี้หนูเห็นตาอยู่ ยี่พ่อ ทำไมยี่พ่อชอบพูดลาวทุกวันเลย
ชอบพูดลาว <laughs> ยี่พ่อ
พ่อไม่ได้พูดลาว พ่อพูดภาษาเขมร
ภาษาเขมรมันไม่รู้เรื่อง มันพูดแต่อะไร
ถ้าพูดลาวพูดยังไง พูดลาว
ยังไงก็ได้
ฮะ
ไม่ได้พูดไทย
พูดลาวเป็นไหน พูดลาวเป็นยังไง
ฮะ อันนี้บ้านลาว แต่ตาพูดลาว ยายพูดไทย ยายพูดไทย
เอาลองพูด
ยายชอบพูดภาษากลาง มันเพราะ
ลองพูดลาวเบิ่ง
ลาวยายก็พูด แต่ไม่พูด
พูดบ่เป็นเลย พูดบ่เป็นนี่
พูดลาวนะ พูดลาวก็ห่ามึงเอ้ยเด้อ
ห่าใครอ่ะ
บ๊ายบาย
พี่ เย้ทุกคน
เอาลองแนะนำ ลองแนะนำเพื่อนสิ ลองแนะนำเพื่อนสิ นี่คุณยายผม ทำอย่างนี้
นี่คือ
นี่คุณตาผม ต้องใช้มือ
อันนี้ยายผม
ฟัง ฟัง อย่าไป
อันนี้ตาผมเป็น อันนี้
อันนี้ยายผม
อันนี้ยายผมเป็นหลานผม โอ้ย ไม่ใช่
โอ๊ย ผมเป็นหลานยาย
ผมเป็นหลานยาย
ผมชื่ออะไร บอกชื่อหน่อย
ผมชื่อว่าเจเปอร์นะครับทุกคน
ชื่อจริง ทุกคน ชื่อจริง ชื่อจริงด้วย
ชื่อ แล้วก็ชื่อผมชื่อว่าเด็กชายตาเทพสายกระสุนนะครับ กระสุนปืนสายไฟ
<laughs> วันนี้จะมานำเสนองานอะไรให้พ่อดู
วันนี้ผมจะมีอะไรเซอร์ไพรส์ โอ๊ะ บังไดโนเสาร์
ไดโนเสาร์ ไปเยี่ยวกันเด้อ ไดโนเสาร์เด้อ